ฮึบต้องประมาณนี้ฮึบ เฮ้ยได้อยู่ ไอ้เนียนอยู่เนียนอยู่ เนียนไหม สิบวิครับทุกคน สวัสดีครับชาวเดสเกมท่านผม gongza ครับในเกม Overwatch สองกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราเจอโหมดในส่วนของ Hide and Seek ครับหรือว่าซ่อนแอบในตำนานนั่นเองสำหรับเกม Overwatch คิดถึงเหมือนกันครับอยากลองกลับไปเล่นดูโอเคก่อนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แชร์ครับเป็นกำลังใจ gongza ด้วยผม และก่อนที่จะรับชมคลิปครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์เปิดให้บริการมากกว่าสามปีสะดวกปลอดภัยแน่นอนครับโดย Termcodegame นะครับรับเติมเกม Overwatch สอง ด้วยนะครับโดยจะมีโปรโมชั่นให้เลือกทั้งสองแบบนะครับแบบหนึ่งคือ ไอ ดี และ Password และแบบที่สองแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นครับโดยไม่ต้องให้รหัสผ่านนะบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนครับและนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับและฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมใช้บริการกันนะครับ Welcome to Rialto เอ้าเราเป็นฝั่งหาด้วยเหรอพี่ชาย ใช่ปะใช่ใช่เราเป็นฝั่งหาว่ะ ถ้าฝั่งหาเราควรจะเอาตัวแบบ Soldier นะครับไวๆ
Every soldier needs a cause.
อ่าเพื่อเราเล่น Reinhardt เหรอ เฮ้ยเปิดมาเราเป็นฝั่งหาแล้วว่ะตอนนี้เรารอให้ อ่าคนไปแอบอยู่นะซึ่งเขาเขียนภาษา ภาษาอะไรวะ ภาษาอะไรอะ ภาษาจีนเหรอ ไม่ไม่ไม่รู้อ่ะ <laughs> ไม่รู้ภาษาอะไรแต่ไม่เป็นไรครับมา ภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นภาษาเกาหลี มา ขึ้นมาว่า ค้นหา ยิงได้ใช่ไหมโอเคเรากระโดดได้ โอ้โหแล้วแมปมีเวลาสามนาทีเหรอ โอเคโอเคโอเคต้องหาก่อนละ หาทุกจุดหาทุกจุดพวกนี้มันมันเนียนได้เว้ย แต่ผมว่าไม่มีใครมาแอบแถวนี้หรอกมั้ง ฝั่งนู้นมีคนอ่ะ นู้นมีอ้าวมีคนตายไปแล้วหนึ่งคนด้วยนะ
Careful, there's more of them than us.
เอ้าเพื่อน ไม่เพื่อนโยน เดี๋ยวนะ อ๋อเพื่อนเราเกิดใหม่ได้ อืมโหแล้วแมปมันหายากนะสองนาทีกว่าวะทุกคน เมอร์ซี่ตายเหรอเฮ้ยมาได้เพื่อนเราได้ อยู่ไหนวะเพื่อนพี่ชาย ไฟนี่คืออะไรวะ แล้วมันเป็นภาษาไอ้นี่ด้วยดิ ไหนวะ เอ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 
No time for R and R. Push that payload.
ตรงนี้ปะ อ๋อเนี่ย Tracer มันหาฉันไม่เจอหรอก เขาหาเราไม่เจอหรอกอยู่ไหนวะ นี่ผมยังหาใครไม่เจอเลยอะสองนาทีเหลือนาทีเดียวละ ไอ้ตรงนี้มันจะมีทางโดดอยู่นะ ตรงนี้ก็มีห้องนี่จำได้ มีปะไม่มี ผมว่าผมก็พอจำแบบนี้ได้อยู่นะ นี่ไม่มี ฝั่งนู้นมันเดินได้ด้วยนี่ใช่ไหมผมจำได้ นี่ไม่เปิด นี่ไม่เปิด มองดีๆครับ <laughs> มองไอ้คือแบบแม่มาถึงอยากให้แบบอยากจะแบบขอแอบก่อนจะได้รู้จังหวะรู้ทิศทางพี่แกให้ผมหาเลยอะไหนวะสรุป F คืออะไร อ๋อ F คือวิ่งไว F คือวิ่งไวเหรอ อยู่ไหนวะ ไม่น่ามาเล่นถึงตรงนี้ไหมอ่ะ มันมีห้องลับอีกเหรอ เข้าไม่ได้นี่นี่ก็ผมก็ดูทุกห้องแล้วนะ เหลือคนวะสี่แคสซิดี้อยู่ไหนวะแคสซิดี้ไม่ใช่น่าจะใช่ตัวแอบได้ขนาดนั้นวะหกสิบวิแล้วพี่ชายอยู่ไหนวะอ๋อ F เป็นวิ่งไว F เป็นวิ่งไวอยู่ตรงนี้ปะวะไม่ใช่เหรออยู่ไหนวะหายากอะเนี่ยสามสิบวิมีเฉลยไหมอะเฉลยแบบอยู่ไหนครับพี่อะไรอย่างงี้อยู่ไหนวะ
Move it out.
โอ้ my god ผมหาใครไม่เจอเลยอาจจะมีคนเห็นนะแบบใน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 คลิปแบบว่าพี่มันอยู่ตรงนี้พี่พี่วิ่งผ่านไปอะไรอย่างงี้ปะเฮ้ยได้ยินเสียงอยู่ไหนวะหรือมันล่องหนเหรอ
Together, let's get this done.
คือแบบล่องหนอะไรอย่างงี้เหรอเหรอโอ้โหอ๋อมันเป็นอ๋อมันเป็นตัวเล็กได้เหรอครับมีนอนด้วยเหรอโอ้เอา defeat แต่ขึ้น victory แล้วเนี่ยโอ้ไอตัวเล็กนี่ไม่รู้เนี่ยว่ามันจะทำได้ขนาดนี้ขอขอสลับฝั่งบ้างนะเพื่อนอยากเล่นฝั่งไอ้นี้บ้างอ่าเล่นฝั่งไอ้นี่แล้วฝั่งแอบแล้วโหใครจะไปรู้ว่ามันสามารถทำตัวเล็กได้ด้วยโหมันไปคือซ่อนแอบ advance อีกนะไม่เหมือนซ่อนแอบที่เราเคยเล่นนะปกติซ่อนแอบแล้วคือจะยืนนิ่งๆเว้ยแต่นี่คือมันสามารถทำให้ตัวเล็กตัวใหญ่ได้โอ้ยพี่ชายแล้วใครจะไปรู้ล่ะครับเทเซอร์แหละมานี่อ่ะ F F R อ๋อ R ดูดูมุมนี้ได้ Q อ๋อ Q คือนอนเอาแบบโอ้โหแล้วด่านนี้ด้วยฮานามุระว่ะ F ถ้า Q นอนเหรอเพื่อจะไปแอบไหนอะ เฮ้ยเพื่อนตัวเล็กเหรอ โหมันทำตัวเล็กอย่างนี้ได้ด้วยเหรอทำไงอ่ะ ถ้า Q เป็นนอน R คือ อ๋อ left control ปะ คือย่องไม่มีเสียงเหรอ เราควรจะไปหาที่นอนด้วยทุกคนเราควรจะ R ตรงนี้ ไม่ดิ Q Q ตรงนี้ได้ปะ นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
Seconds remaining.
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอเคหน่อย
Hold out, everyone.
ขอหน่อยขอหน่อยเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ผมว่าตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ตรงนี้ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ ไม่รู้ตัวเล็กยังไงอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้ต้องต้องอีกหน่อยต้องอีกหน่อย ฮึบต้องประมาณนี้ฮึบ เฮ้ยได้อยู่ ไอ้เนียนอยู่เนียนอยู่ เนียนไหม
Seconds remaining.
สิบวิครับทุกคน <laughs> ไม่รู้ตัวเล็กยังไงอ่ะเฮ้ยตรงนี้ผมว่าตรงนี้เนียนอยู่ เนียนปะวะเนียนเนียนเนียนโหดูนี้เราชุดชุดเนียนเนียนมาโอเคโอเคสามนาทีครับทุกคน มาดูกันว่าใครจะ รอดครับ ผมมันก็ไม่เนียนเท่าไหร่นะ ตอนแรกผมนึกว่าตัวมันล่องหนนะเว้ย เฮ้ยผมว่าเราได้เราได้ โอ้แต่ตัวเล็กผมว่าตัวเล็กน่ากลัวกว่าเพราะมันแบบมันแอบตามช่องตามอะไรพวกนี้ได้ไง มาดูกันว่าโอ้จริงทุกอย่างเลยอะเราขยับอะไรไม่ได้นะครับ ต้องเอาต้องเอาชุดเนียนๆมานะครับ โอเค แล้วเพื่อนเราไปหนึ่งแล้วฮะอ่าโอเค คือนอนนอนแอบเฮ้ยผมชอบนะผมชอบผมชอบเฮ้ยห้องนี้ผมชอบนะมันเป็นอะไรที่แบบ advance ขึ้นไปอีกอะปกติ ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเอ้ยระเบิดใครอะไม่เห็นไม่เห็น เนียนเนียนผมถ้าใส่เสื้อสีเขียวมานี่รับประกันมองไม่เห็นนะ อีกหนึ่งด่านที่ตำนานเหมือนกันนะครับพานามูระนะ เรื่อยๆเรื่อยๆครับอุ้ยแล้วเพื่อนตายอีกหนึ่งแล้ววะ เพื่อนตายหนึ่งแล้ววะ ไปฮะจนกว่าเขาจะมาเดินแถวนี้แหละ เฮ้ยมีคนมามีคนมาเอ้ยมันยิงทุกยิงทุกจุดเลยยิงทุกจุดเลย ไม่ยิงไม่ยิงตรงนี้ไปไปไหนก็ไปไปเพื่อนไปไปไป ไปไหนก็ไปเพื่อนไม่เห็นนะเนียนอยู่ ใกล้ใกล้มากใกล้มาก โอ้โอ้ พี่ชายเกือบแล้วนิดเดียวอ้า หนึ่งนาทีสี่สิบห้า ไม่เห็นจริงเหรอ ไม่เห็นจริงเหรอ เฮ้ยเขาเดินแถวเนี้ยเขาเดินแถวเนี้ย เขาเดินแถวนี้ <laughs> เฮ้ยอย่ายิงเพื่อน โอ้มันเสียวอ่ะทำไมไม่ได้คือ มันซ่อนแอบคือมันเนียนจริงเนียนจริง ไปแล้วไปแล้ววะ ไปแล้ววะ เอ้ยเอาวะ เอาวะพี่ชาย ผมเนียนนะคือเขาอยู่ใกล้ผมมากนะเมื่อกี้ แต่เขาทำอะไรผมไม่ได้แล้วเพื่อนตายไปอีกหนึ่งครับ อ๋อถ้าโดนเห็นแล้วหนีได้มันจะคูณแต้มใช่ไหมด้านขวา เนียนผมไม่น่าเชื่อ อ๋อดีว่ามันตัวเล็กได้เหรออ๋อแปลว่าบางตัวจะมีความสามารถอะไรอย่างงี้ป่ะ ผมคิดว่าใช่นะ หนึ่งนาทีว่ะแล้วเมื่อกี้เขาเขายิงรอบๆไปนะเว้ยรอบๆตรงนี้เลยแต่เรานอนตรงนี้เราเนียน Small Guy Festival เออแต่ผมว่าตัวเล็กได้อ่ะ โกงอยู่นะ เพราะว่ามันมันมันยากกว่าตัวเต็มๆมาผมนะสำหรับผมอะ อุ้ยอ้าวยิงตัวเองตายหกสิบวิหกสิบวิผมว่าผมว่าเราได้ ผมว่าเราได้ถ้าเขาไม่มาเล่นทางเนี้ย เฮ้ยชอบชอบชอบผมถูกใจโหมดนี้นะ เป็นซ่อนแอบระดับ advance ครับมาเรามารอดูกันว่า จะมีคนเจอเราไหม โอ้ยเพื่อนตายไปหนึ่งเหรอ สามสิบวิครับ ซึ่งส่วนใหญ่อะคนอะถ้าเกิดเขาหาหน่อยแล้วไม่เจอเขาจะไม่วนกลับมาเว้ย ซึ่งผมคิดว่าผมรอด อ๋อนี่มันจะมีแบบเนี้ยตัวละครมันจะกดพูดฮัลโหลฮะ เป็นการแบบบอกใบ้เห็นปะตัวละครมันจะพูด เฮ้ยเราเราเนียนเราเนียนไม่มีใครแถวนี้ถ้าถ้ามีคนอยู่เราน่าจะตายละ เนี่ยตัวละครมันจะกดพูด เออ ห้า สี่ สาม โอ้ผมแอบโคตรเนียนนะทุกคนดูดิ เนียนกิฟไม่มีใครเจอว่ะนี่วิวซะ แค่ทีนี้อะ gongza <laughs> gongza อย่างเนียนผมบอกเลยเรียบร้อยว่ะ ชนะหมดทุกคนเฮ้ยชอบชอบโหมดนี้ผมชอบผมชอบอยากแอบอีกอะอยากแอบอีกอยากแอบอีกโอ้โหรู้ซิตี้ซิกเหรอ แอบอุ้ยหา พี่ชายหาเหนื่อยแล้วนะ ผมว่าที่เขาเล่น Reinhardt คือมันมันสามารถตีรอบๆได้เว้ย เอาเท่าที่ผมดูนะดูเกมนะ ฝั่งฝั่งแอบอะจะไม่ค่อย จะไม่ค่อยไอ้นี่จะไม่ค่อยวิ่ง ฝั่งแอบจะไม่ค่อยวิ่ง ดังนั้นผมว่า Reinhardt มารอเขาแอบครับให้เวลาหนึ่งนาทีครับ มาครับ เต็มตัวลุยกัน กำลังนึกอยู่มันแอบตรงไหนก็ได้มั่งวะ ผมว่าอันนี้ยากกว่าฮานามุระอีกนะฮานามุระมันยังมันยังมีที่แอบอะ ผมว่าอันนี้ยากอันนี้ยากอันนี้ยาก มีโค้ดด้านขวาบนนะครับใครอยากเล่นนะครับ เราควรกดแล้ว F ปะเรา F เป็นวิ่งไวอุ้ยเพื่อได้ก่อนเลยเหรออ๋อตัวเล็กเหรอ เนี่ยถ้าเราเล่นเราควรฟาดทุกอย่างเว้ย เฮ้ยแล้วเพื่อนได้เฉย พยายามฟาดตามพวกนี้ก่อน ผมเสียวตัวเล็กอ่ะผมผมไม่ได้กลัวพวกไอ้นี่นะ ผมไม่ได้กลัวพวกแบบ ผมกลัวตัวเล็กอ่ะตัวเล็กมันน่าจะเป็นอะไรที่เล่นเล่นยากอยู่เนี่ยเสียงมันอยู่ตามพวกเนี้ย เคมีเวลาสามนาทีครับทุกคน เออถ้าหาไม่เจอก็ตีทุกอย่างฮะนี่คือสิ่งที่ง่ายที่สุด เนี่ยเพื่อนเรายิงทุกเม็ดเลย <laughs> คือใครแบบมาแอบเนียนๆใกล้ๆยังไงก็โดนนะ พยายามมองอยู่พยายามมองตัวเล็กๆเนี่ยผมว่าตัวเล็กๆน่าจะน่ากลัวกว่าไอตัวนอนๆตายไม่เท่าไหร่หรอกจริง โอ้แถวนี้ห้องจุดเล็กๆมันเยอะด้วยดิ มีปะ พยายามฟาดอยู่พยายามฟาดทุกอย่างอยู่ แต่พุ่มมันไม่เยอะเท่าฮานามูระนะที่เป็นพุ่มแบบลงไปนอนได้อะ แต่ส่วนใหญ่เขาจะชอบอยู่ตามแบบไอ้นี่กันเว้ยไอ้ตามแบบเป็นถังอะไรพวกเนี้ย นี่ปะวะ ไปฝั่งนู้นต่อ ฟาดทุกอย่างเนี่ยมันชอบอยู่ตามแบบเนี่ยถังอะไรพวกเนี้ย ซึ่งมันจะมองลำบาก พวกได้ไปสามคิวแล้วว่าโอ้ยทำไมตัวตัวมันใหญ่ขึ้นมา เฮ้ย โอ้เพื่อนเราได้ทุกอย่างเลยอ่ะผมไม่ได้คิวเลยอ่ะ นี่เพื่อนคือเพื่อนเราเซียนปะ เออ ไอไฟนี่คืออะไรเอ้า ได้เฉยได้หนึ่งคิวแล้วทุกคน เป็นกี่ตัววะ สองตัว เนี่ยฟาดทุกฟาดทุกอย่างนี่คือสิ่งที่ง่ายสุดแล้วเพื่อนได้อีกหนึ่งสวยตัวท้ายแล้วเพื่อนเลยต้องชนะดิต้องชนะดิอย่างเงี้ยต้องชนะแล้วพี่ชาย แอบอยู่ไหนแอบอยู่ไหนอืม ตัวท้ายว่ะ มีเวลาเยอะมีเวลาเยอะมีเวลาเยอะ ไหนวะ ถ้าเป็นผมผมจะแบบ โห ตรงนี้คือหนูที่ตายไป เจ็ดจุดสามสามคืออะไรวะ เออ อ๋อคิวคือเดินทะลุโอ้ล่วง อ๋อคิวคือเดินทะลุโอเค เดินอ๋ออ๋อลอยได้อ๋อโอเคโอ้โหลอยลอยอย่างนี้เหรอ ต้องกด F ไปตลอดอะ ตัวท้ายคืออะไรอะซิมเหรอ Why you tell him เขาบอกว่าอะไรวะ มา ภาษาแล้วน่ะ อยู่ไหนวะ อ๋อ spacebar ค้างได้เลยนี่ว่า ถ้าผมมันได้แอบแถวๆนี้นะ เนี่ยแถวๆนี้น่าจะเนียนอยู่ ช่องตรงนี้เหรอ หนึ่งนาทีสิบสามแล้วทุกคน ตรงนี้ปะวะ แต่ต้องรอฟังเสียงแบบฮัลโหลอ่ะสามสิบวิอ่ะ หกสิบวิ ต้องรอตอน ต้องรอมันตอนมันแบบมันพูดฮัลโหลอะครับ ตรงนี้ปะวะ มันเป็นที่ที่แอบง่ายสุดแล้วแถวนี้เนี่ยแอบอะไรแถวๆนี้เนี่ยง่ายสุดละ อันนี้คือโฟกัสนะโฟกัสก็เล่นเล่นเล่นแบบลงแรงอย่างตอนนี้ อยู่ไหนวะสามสิบวิ รอพูด
Thirty seconds remaining.
ไม่มีเสียงใครฮัลโหลเลย ไหนวะ ไม่มีใครฮัลโหลเลยอะ แปลว่ามันอยู่แถวนี้ดิ อยู่ไหนวะหาไม่เจอ ฮะ ฮะ ขึ้นไปได้ไงครับหน้าตรงนั้น อะไรวะเนี่ย เนปาล มาเป็นหากันบ้างอีกแล้วเอ้ยเราเป็นฝั่งซ่อนแอบกันอีกแล้วฮะ เมื่อกี้มันขึ้นไปได้ไงวะตรงนั้นอะขึ้นไปอย่างไงแล้วจะสู้ยังจะฆ่ายังไงอะ เออลองเล่นซิมดูดิ ซิมแบบนี้ควรจะเป็นสีอ่าสีฟ้า เหรอ <laughs> สีฟ้าเหรอ ขึ้นไปยังไงวะ อ๋อมากดกระโดดค้างได้นี่หว่า อ๋อนี่เราก็ขึ้นไปขึ้นไปนอนเลยโอ้โหแต่แบบนี้เล็กนะแบบนี้เล็กนะ เนี่ยเราขึ้นไปนอนอ่า เอา ล่วงเฉย โอ้ยจะไปไหนดีวะเนี่ยอ๋อมันสามารถลงมาแบบเนี้ยสูงๆอ๋ออะไรแบบนี้ปะ เนี่ยไม่ได้ ห้าสิบสี่วิ เราไม่ควรเล่นแถวนี้อุ้ยเราเสร็จจะ what อะไรวะน่ะเนี่ยเพื่อเราจะขึ้นตรงนี้ปะ ไม่น่าขึ้นได้ ทะลุไปครับโหผมว่าแบบนี้แอบยากอ่ะ แอบยากมาก แอบยากมากอ่ะ โห ผมว่าถ้าแอบต้องได้แถวนี้ที่เดียวแล้วล่ะ โหยากว่ะยากยากยาก โหตรงนี้มันจะเนียนเหรอวะ งั้นก็ต่อแถวนี้แล้วกัน F F มันวิ่งไวแถวแถวนี้แหละ ที่เดียวแล้วอะตอนนี้คือได้แค่ที่เดียวแล้วครับ ไม่รู้เนียนไหมนะตรงนี้ คือไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่อะแต่ถ้า มีโอกาสโดนยิงเพราะว่ามันเป็นมันเป็นมุมแต่เรารอดูก่อนครับว่าจะมีใครมาหาเราไหมตรงนี้นะครับ ฝั่งนู้นเหมือนจะเล่นอันนาด้วยนะผมมีเสียงปลาขวดอยู่ คือจริงๆอย่างเงี้ยมันมันมองยากนะถ้าแบบไม่ได้ไม่ได้สังเกตจริงๆโอ้โหแล้ว แกมาอย่างไว เอาโดนปลาใส่นี่คือคือจริงๆมันเล่นอย่างนี้เว้ย นี่คือ อ๋อทำให้ตัวเล็กเหรอครับโอ้โห นี่นั่งอยู่ไหนนี่ อ๋ออย่างนี้ก็เนียนเหรอฮะ มันทำยังไงให้ตัวเล็กวะผมไม่รู้โอ้ยนี่ก็เอ้ยนี่นอนเนียนอยู่ นอนเนียนตรงนี้เลย นี่นอนเนียนตรงนี้เลยเหรอ เออเออโอเคเอาเห็นพอดีเลยฮะนั่งแหมจุดไฟตรงนั้น โอ้โห ผมว่าแบบนี้แอบยาก map มันเล็กครับ map มันเล็กถ้าเทียบกับ map อื่นนะถ้าเทียบกับ map ที่เราเล่นเมื่อกี้กันอะ map แบบนี้เล็กมาก โอ้โหไม่เห็นก็รู้ยังไงแล้วเนี่ย โอ้โห แล้วตัวสุดท้ายนี่ <laughs> คือแกนอนอย่างนี้แล้วแกก็ ก็ไม่โดนเหรอ โอ้เขาเรียกว่าจุดที่อันตรายสุดคือจุดที่ปลอดภัยสุดใช่ไหม คือตรงเนี้ยน่าจะเป็นฐานเกิดของฝั่งศัตรูเว้ย แล้วเพื่อนเราก็นอนตรงนี้เลย สุด เออสุดมาก นะครับดูดิ ไม่มีใครเห็นด้วยนะ โอ้นี่เป็นแกขึ้นมาบนนี้เหรอ เฮ้ยมันข้ามแมปได้ด้วยเหรอ เฮ้ยมันข้ามแมปได้ด้วยเหรอ เอ้าเพิ่งรู้เนี่ย โอ้ถ้ารู้ว่าข้ามแมปได้ผมข้ามมาแล้วจริง เห็นแล้วครับเรียบร้อยฮะ
On a scale of one to ten, how is your pain?
<laughs> เรียบร้อยฮะเห็นแล้วครับโอ้โหเนียนกริป เนียนกริปแบบไม่ต้องขยับโอ้โห เพลิน
My eye on you. I have my eye on you.
เรียบร้อยครับผมโอ้โห โอ้ถ้าเป็นแบบนี้ผมว่าเราต้องขึ้นข้างบนเว้ยเราต้องเราต้องเปลี่ยนจุด อีกสักเกมนึงมาสักเกมนึงมาไม่รู้จะได้เป็นฝั่งแอบหรือว่าฝั่งหานะ มารอบนี้บูซานครับ ผมอยากรู้มากเลยว่าทำยังไงให้ตัวเล็กวะ โอ้แต่บูซานเปลี่ยนด่านไม่ได้ดีไม่เหมือนอนุอนุมันสามารถเปลี่ยนได้เพราะว่า มันมีเรื่องไอ้นี่ไง ถ้าเล่นดีว่าล่ะ ดีว่าน่าจะเป็นตัวเล็กปะอ่า เนี่ย F F คือวิ่งไว R คือมอม control อ๋อมันไปได้ไม่ได้ไม่สุดนี่หว่าแล้วไปยังไงวะเนี่ยรอบนี้ ตรงนี้เล่นได้ปะ ไม่ได้ โอ้ด่านนี้แอบยากอยู่นะ โอเค ผมกำลังหามุมอยู่ฮะยากอยู่อ่ะด่านนี้ผมว่าด่านนี้ยากอยู่นะ ตรงนี้ก็ตรงนี้ก็ไม่ได้มันได้แค่แบบ slingshot อ่ะ โอ้ด่านนี้ยากนะ แต่งงว่ะทำยังไงตัวเล็กวะ ถ้าไม่ใช่ R
Thirty seconds remaining.
กด control เหรอ ตรงนี้ได้ปะวะ เนี่ยตรงนี้ตรงนี้นะ จะหมดเวลาแล้ว บ้าเอ้ย ตายอย่างนี้ได้ปะตายเข้าไป
Ten seconds remaining.
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สิบวิเร็ว ตรงนี้เนียนตรงนี้เนียนหัวตรงนี้เนียนตรงนี้เนียน เหรอเนียนเหรอ ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่เลย แต่ อ๋อถ้าเกิดอันนี้แล้วขยับไม่ได้ อ๋อโอเค อ่ะตามสภาพครับ รอบนี้เนียนยาก เนียนยากมากเพราะว่า ไม่รู้สิเนียนเนียนยากอยู่ อ๋อมันดูได้นี่หว่านี่ไงคลิกขวาดูได้ ดูเพื่อนได้ โอ้แล้ว โอ้โหนี่ถ้ามองไม่เห็นมันยังไงแล้วนะ <laughs> ยืนอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ด่านนี้หาหาที่แอบยากครับยากจริง อ่าอ่ะฮะ อะเมื่อกี้ไม่เห็นเหรอ จริงจังมั้ยเนี่ยพี่ชาย นี่ฟาราครับ ผมว่าด่านนี้แอบยาก ฮะ เขาไม่เห็นหรือเพราะว่าตัวมันเล็กหรือว่ายังไงวะ อะไรวะเนี่ย <laughs> หนึ่งตัวอ๋อน่าจะตัวเล็กปะ อ๋อเขาน่าจะเห็นแล้วเป็นตัวเล็กๆอะไรอย่างงี้ปะ อ๋อมันนอนคืออ๋อเราเห็นกันตัวใหญ่เขาเห็นตัวเล็กผมคิดว่าอย่างนั้นนะผมคิดว่าอย่างนั้น อ๋อคือตัวทุกคนตัวเล็กอยู่แล้วผมคิดว่าอย่างนั้นแล้วกัน ไม่งั้นยืนอย่างนี้ไม่เห็นก็ไม่ยังไงนะ ผมคิดว่าใช่แหละน่าจะตัวเล็กมากครับ อืม มาตรงผมแล้วมาตรงผมแล้วอย่ายิงอย่ายิงมุมอย่ายิงมุม อย่ายิงมุมไหมล่ะพี่ชาย ใช่ใช่แปลว่าตัวละครทุกคนตัวเล็กหมด อืมเข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้วถึงว่าตอนที่ผมนอนตอนเทรเซอร์เขาเลยมองไม่เห็นเพราะตัวเราเล็กจัด เอาเหมือนจะเห็นว่ะ ไม่เห็นเหรอ เอา คือนี่เรายืนเนียนแล้วอ่ะ อ่ะตกไปข้างล่าง ไอ้ตรงเนี้ยยืนอย่างเงี้ยเนียนแล้วนี่คือมองไม่เห็นจริงเหรอ เออผมคิดว่าตัวเล็กผมคิดว่าตัวเล็กหนึ่งนาทีห้าสิบหกวิครับทุกคน มาดูฝั่งฝั่งไอ้นี่ดีกว่าห่างหากันดีกว่า ไม่เห็นจริงๆเหรอเนี่ย หรือไม่ยิงวะ คือตัวมันเล็กแหละเข้าใจฮะถ้าเดินมันก็มองผ่านเดินผ่านละ น่าจะไม่สังเกตมันเป็นธงด้วยแหละมันมีไฟไฟอะไรอย่างงี้ นี่คือเหลือกันไม่กี่คนนะ เหลือแค่สี่คนแล้วครับสำหรับฝั่งซ่อนแอบครับ ว้าว อยู่ข้างๆเลยพี่ไม่เห็นจริงๆแหละ แต่ถ้าตามมุมอย่างเงี้ยมองยากตามมุมอย่างเงี้ยมองยาก ซ้ำศพด้วย อืม นี่ก็เนียนอยู่ เฮ้ยหมุนหมุนว่ะหมุนหมุนอ่าน่าจะเห็นแล้วครับ น่าจะเห็นแล้วหรือเปล่าครับ เออไปกดขยับให้เขาเห็นครับนะ ใช่ใช่เพราะทุกคนตัวเล็กหมดถึงว่ามองยากอะฝั่งฝั่งการฝั่งฝั่งหามองยาก แต่ผมชอบนะ ผมรู้สึกผมชอบมากเลยอะโหมดเนี้ยใครอยากเล่นนะครับโค้ดอยู่ด้านขวาบนนะครับห้าร้อยห้า เอส นะฮะ ลองไปสร้างเล่นกับเพื่อนดูผมว่าโหมดนี้สนุกห้าสิบวิครับ เนียนเนียนเนียน คือเขาอยู่หน้าบ้านด้วยไงมันเป็นจุดที่แบบไม่ค่อยมีใครสนใจอะเดินผ่านอะไรเงี้ย แต่ผมว่าด่านแคบๆอย่างเงี้ยไลฮาร์ดน่าจะดีเดินเดินตีเดินตีไปเลยเพราะว่าข้างบนที่แอบไม่เยอะ อืม ดูกันว่าเราจะชนะไหมฮะสำหรับฝั่งซ่อนแอบ เพราะว่ามันไม่มีที่แอบไงมันไม่มีที่แบบแอบสูงๆไม่มีพุ่มฮะด่านนี้ไม่มีพุ่มฮะ แต่อย่างนี้มันยืนเนี่ยมันยืนตัวเล็กๆอยู่ตรงนี้แหละ น่าจะเรียบร้อยว่ะทุกคน ชนะว่ะผมว่าชนะน่าจะมองไม่เห็นละ โอเคประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับโหมดซ่อนแอบครับก็ถือเป็นหนึ่งโหมดที่ผมสนุกนะ เออลองมาเล่นดูนะครับลองลองไปใส่โค้ดมาเลยเอาแล้วเห็นพอดียิงหนึ่งนัด เอาแล้วโดนอีกหนึ่งคนสุดท้ายฮะรอดว่ะอุ้ยสามสิบวิเลย โหกำลังจะบอกลา นะครับผม อ่ะมารอดูกันครับว่าจะจบยังไงนะฮะซึ่งวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับเล่นมาหลายเกมแล้วนะครับก็ถือว่าสนุกแล้วผมเพิ่งรู้ว่ามันสามารถดูได้นะครับเออหากมีคลิปหน้าเผื่อสร้างห้องแล้วแบบลองแบบเชิญเชิญคนมาเล่นกันดูเนาะเป็นหนึ่งเกมที่ว่าสนุกดีโหมดนี้นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ครับเป็นกำลังใจ gongza ด้วยผม นะเรามารอดูกันว่าจะจบยังไงฮะ และรอดไหมเรียบร้อยครับ ฝั่งเราชนะทุกคน ฮ่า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  พวกแกมองอะไรอยู่โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน สวัสดีครับสนุกสนุกสนุกผมชอบผมชอบโหมดนี้ผมชอบ